3คู่ล่อเป้าประจำวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้เหมือนเดิมแต่ก่อนอื่นนะครับกดติดตามช่องลุงหนวดล่อเป้าช่องนี้กันไว้ด้วยนะครับล่อเป้าคู่หนึ่งกันดีกว่านะครับเป็นที่บอลรัสเซียครับนิชนี่นอสโกลอฟนะฮะเจอกับลูบินคาซานในเวลาเที่ยงคืนครับโดยผลงานของนิชชินนะครับชนะ3แพ้2ครับส่วนทางด้านลูบินคาซานครับยังไม่แพ้ใครเลยครับชนะ3เสมอ2ครับลูบินคาซานนี่ผลงานดีกว่านะครับเล็กน้อยนะครับส่วนทางด้านวันนี้ความพร้อมเนี่ยทางด้านนิชชี่นะครับจะมาในแผน 3-5-2 ครับมีฮวนโบเซลี่ครับและอองเล่โอเซโกวิดครับจะเป็นหัวหอกคู่ในการทำเกมรุกวันนี้นะฮะส่วนทางด้านลูบินคาซานครับจะมาในแผนด้วยกันครับ 3-5-2 วันนี้ใช้กองหน้าอย่างมีลินดากูครับเป็นกองหน้าจากแอลเบเนียที่เล่นในฟุตบอลยูโร 2024 นะครับเป็นตัวจบสกอร์ในวันนี้ครับโดยในมุมมองส่วนตัวของลุงครับนิชชี่เนี่ยสถิติดีมากครับในการเจอลูบินคาซานนะครับเจอกันมา4เกมหลังสุดชนะรวดนะครับสำหรับเจ้าบ้านวันนี้การอุ่นเครื่องก่อนเปิดซีซั่นก็เล่นได้ยอดเยี่ยมครับนัดนี้มีแฟนบอลคอยหนุนหลังสร้างความลำบากให้กับทีมเยือนแน่นอนครับลุงเลยมองว่าถึงแม้ว่าลูบินคาซานเนี่ยผลงาน5นัดที่ผ่านมาเนี่ยจะยังไม่แพ้เลยแต่วันนี้ครับนิดนี่ผลงานของเขาชนะมา2เกมติดแล้วและแถมวันนี้ได้เล่นในบ้านเจอกับลูบินคาซานมาผลงานก็ดีกว่าเพราะนั้นวันนี้ลุงขอมองเป็นนิสนี่นอสโกลอสครับพี่น้องล่อเป้าคู่ที่2ครับเป็นบอลเดนมาร์กครับลิงบี้ครับเจอกับโคเปนเฮเกนครับคู่นี้แข่งในเวลาเที่ยงคืนครับโดยแมตช์ล่าสุดที่เจอมาครับเมื่อเดือนมีนาคมนะครับ โคเปนเฮเกนเนี่ยสามารถชนะลิงบี้ไป4-0ถือว่าชนะแบบขาดลอยครับโดยวันนี้ครับผลงาน5นัดสุดของลิงบี้ครับชนะ1แพ้3เสมอ1ครับและเพิ่งกลับมาชนะในเกมล่าสุดนะครับสำหรับลิงบี้ ส่วนทางด้านโคเปนเฮเกนครับชนะ3เสมอ1แพ้1ถือว่าผลงานดีกว่ามากครับโดยวันนี้ครับลิงบี้เนี่ยความพร้อมของ11ตัวผู้เล่นเนี่ยยังใช้11ตัวผู้เล่นเหมือนเดิมครับกับวันที่เจอกับแรงโคน่าครับส่วนทางด้านโคเปนเฮเกนครับก็ยังใช้นักเตะชุดเดิมครับที่ชนะซอนเดยิเก้มาครับ3-2ในเกมอุ่นเครื่องนะครับโดยวันนี้ครับในมุมมองส่วนตัวของลุงครับลิงบี้เป็นทีมสุดท้ายที่หนีรอดจากการตกชั้นได้นะครับนัดนี้เป็นการประเดิมนัดแรกในรังของตัวเองครับและต้องเจอโคเปนเฮเกนอันดับ3ศักยภาพของเจ้าบ้านเนี่ยแนวรุกน่าจะลดลงไปครับเพราะว่าตัวจบสกอร์เนี่ยย้ายทีมไปแล้วนะครับและวันนี้เจอกับโคเปนเฮเกนส่วนใหญ่แล้วโคเปนเฮเกนจะเหนือกว่าครับเวลาเจอลิงบี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ลุงขอมองแบบง่ายๆเลยครับโคเปนเฮเกนเหนือกว่าแน่นอนครับพี่น้องล่อเป้าคู่ที่3ครับเป็นบอลสวีเดนครับ GAIS เจอกับ AIK โซน่าครับคู่นี้แข่งในเวลาเที่ยงคืนเหมือนกันนะครับโดยแมตช์ล่าสุดครับ AIK นะครับสามารถชนะ GAIS เนี่ยไปได้1-0ครับชนะแบบเฉือนๆนะครับโดยผลงาน5นัดสุดของ GAS นะครับแพ้ 2 เสมอ 2 ชนะ 1 ครับ ส่วนด้าน AIK Solna ถือว่าผลงานไม่ค่อยดี แต่เพิ่งกลับมาชนะในเกมล่าสุด ชนะฮามสตัด2-1 ครับ แต่ก่อนหน้านั้นแพ้มาถึง 4 เกมรวดนะครับสำหรับ AIK Solna โดยวันนี้ครับทางด้าน GAIS เนี่ยจะมาในแผน 4-3-3 ครับแนวรุกเต็มกำลังครับกุสตาฟ ลุนเกนอเล็กซานเดอร์ อันโฮมสตอมนะครับและเมวานเซริกนะครับจะเป็น3ประสานในแนวรุกครับส่วนทางด้าน AIK Solna ครับจะมาในแผนเดียวกันครับ 4-3-3 โดยวางยอนิสฟิตตัสครับลงล่าตะข่ายร่วมกับโอมาฟารานะฮะในแดนหน้า โดยในมุมมองส่วนตัวของลุงครับ GAS เนี่ยเพิ่งออกไปพ่ายซิริอุสมา1-3 ครับทำให้ตลอด 5 เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวครับ แต่อย่างไรก็ดีครับกับการเล่นในบ้านยังมองว่าพวกเขาเนี่ยยังได้เปรียบการที่ชนะ 5 เกมจาก 7 เกมนะครับขณะที่ AIK Solna ครับพวกเขาคว้าชัยเหนือฮามสตัดได้2-1 อย่างที่ลุงบอกไปนะครับแต่ผลงานก่อนหน้านี้ถือว่าน่าเป็นห่วงครับแพ้มา 4 เกมติด ลุงเลยมองว่าวันนี้นะครับเจ้าถิ่นอย่าง GAS เนี่ยน่าเชียร์กว่าเพราะนั้นคู่นี้ลุงขอมองไปที่ GAS ครับพี่น้องก็จบลงไปก็กับ 3 คู่ล่อเป้าประจำวันนี้ถ้าหากใครชื่นชอบนะครับฝากกดติดตามช่องลุงหนวดล่อเป้าช่องนี้กันไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าปุ้ย